ตลอด
ครับ
เขาทำอะไรเนี่ยตอนนี้
จัด เขารวมตัวกันจะไปฝึกครับ
เอ้ย
กลับบ้านครับ ถามเรื่องกลับ
เขาถามเรื่องลาว่าจะกลับกันยังไงเข้าใจไหม
ครับ
เออได้รอกลับกับใคร
กลับกับครูผู้ครับ
ฮะ
กลับกับครูผู้ครับ
ครูฟุก
ครูผู้ครับ
ครูกุ๊ก
ผู้ครับ
ผู้
ครับ
เออ รู้จักชื่อครูแล้วเหรอพอได้กลับด้วยเขาคือรู้จักเขาทันที
รู้จัก รู้จักแล้วครับ
กลับรถอะไรอ่ะ
กลับรถ รถ น่าจะเป็นรถเมล์ครับ
รถเมล์
ครับ
ใช่เหรอกลับกาฬสินธุ์รถเมล์เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
แน่ใจไหมเนี่ย
แน่ใจครับ
รถทัวร์
รถทัวร์ครับ
เออ รถเมล์บ้าหรือเปล่ากลับได้นะ
กลับได้ครับ
เออ ดูแลตัวเองด้วยกลับบ้านเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
เออ